สวัสดีครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการล็อกอินเข้าใช้ระบบ Streaming นะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ในระบบของ ทู เอฟ เอ กันนะครับ ตอนแรกเราก็จะล็อกทำการล็อกอินตามปกตินะครับ สำหรับทางเลือกที่ สาม ในการล็อกอินนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทางการรับ SMS นะครับ ซึ่งในหน้าจอนี้นะครับ เราก็จะไปกดที่ click here ข้างล่างนะครับ หลังจากกดไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัวปุ่มที่ขึ้นมาว่า get SMS โอ ที พี เราก็ทำการกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นจะมี โอ ที พี ยิงไปที่โทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็แค่นำตัวเลขนะครับ มากรอกเพื่อจะล็อกอินเข้าไปนะครับ หลังจากกรอก SMS ที่ได้รับทางที่ได้รับ โอ ที พี เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกด Submit นะครับ ระบบก็จะขึ้นมาล็อกอินสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็กด Get Start แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าทำการเทรดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีในส่วนของการที่จะล็อกอินผ่าน พี ซี ทั้ง สาม ระบบนะครับ ขอบคุณครับ